สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีฝนตกลงมานะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างฤดูร้อนไปสู่ฤดูฝนนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้ากรมอุตุนิยมวิทยาก็น่าจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ ช่วงนี้หลายๆท่านที่ปลูกมันนะครับแล้วก็ที่กำลังจะขายมันก็สนใจในเรื่องของราคานะครับมันสำปะหลังหลังจากที่ปีที่แล้วขึ้นไปทำลายสถิติสูงสุดนะครับ มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสี่บาทกว่านะครับหลังจากนั้นก็ร่วงลงมาอย่างแรงนะครับจนกระทั่งช่วงนี้ ร่วงลงหนักนะครับแล้วก็หลายพื้นที่ก็ยังลงต่อเนื่องจากว่ามันน้อยออกเยอะนะครับช่วงนี้ในขณะเดียวกันมันไม่มีเปอร์เซ็นต์นะครับก็ก็ค่อนข้างจะเยอะส่งผลทำให้ราคาช่วงนี้ต่ำนะครับทีนี้วันนี้จะมา วิเคราะห์ในสิ่งที่ได้หลายท่านนะครับ inbox เข้ามาถามว่าใครเป็นคนกำหนดราคามันนะครับการที่มันมันจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างมีปัจจัยไหนเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาแลกเปลี่ยนกันครับก็ก่อนอื่นนะครับเป็นประจำทุกเสาร์อาทิตย์สำหรับท่านที่สนใจในส่วนของ วิตามินเสริมหรือว่าฮอร์โมนเสริมล้นไร่นะครับช่วงนี้ฝนตกลงมาไปฉีดควบคู่กับใส่ปุ๋ยเคมีนะครับก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับในส่วนของพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันสำปะหลังหรือว่าข้าวนะครับใช้ได้ผลดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับโปรวันนี้นะครับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นี้ สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ ปกติหน้าซองในซองละหกร้อยบาทนะครับแล้วก็เรามาจัดโปรหนึ่งซองสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับจากหกร้อยบาทแล้วก็พิเศษนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สองซองก็คือจากซองละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองซองถ้าซื้อสองซองขึ้นไปก็เหลือ ซองละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ซองละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าซื้อสองซองขึ้นไปนะครับ หรือ หลายๆท่านสนใจนะครับเนื่องจากว่าใช้แล้วได้ผลดีแล้วก็ไปฉีดได้สิบห้าครั้งฉีดได้ครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งซองฉีดได้ยี่สิบไร่ ก็มีโปรโมชั่นสามซองนะครับสองซองซองละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าสั่งซื้อตั้งแต่สามซองขึ้นไปนะครับ ลงลดราคาลงเหลือซองละ สามร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้ สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้หรือว่าจะ inbox เข้ามาถามราคาได้ก็ได้ครับในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องทาง Facebook นะครับก็เป็นโปรโมชั่นที่เรามาจัดพิเศษให้กับในส่วนของท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี รับชมช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับ เรากล้าการันตีนะว่าถูกที่สุดนะครับในส่วนของอาราคาตั้งแต่สองซองขึ้นไปครับถูกที่สุดนะไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจทีนี้เรามาดูนะครับว่า ในส่วนของราคามันนะครับมันขึ้นมันลงเนี่ยใครเป็นคนกำหนดราคาแล้วมีปัจจัยไหนนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับแน่นอนนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมใกล้ชิดมากที่สุดก็คือลานนะครับ ลานมันจะเป็นคนกำหนดราคาเบื้องต้นนะครับราคาที่ใกล้ชิดกับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ขายมันนะครับเพราะฉะนั้นลานแต่ละพื้นที่ก็จะกำหนดราคาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เกี่ยวข้องสองปัจจัยหลักนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือในเรื่องของระยะทางใกล้ไกลจากโรงแป้งนะครับนั่นคือต้นทุน ซึ่งเป็นต้นทุนของลานนะครับที่จะต้องจ่ายเป็นค่าขนส่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลานอยู่ห่างจากโรงแป้งเยอะ ราคาก็จะตั้งไว้แพงนะครับเพราะว่าเขามีต้นทุนในการขนส่งนะครับนั่นคือปัจจัยที่หนึ่งนะครับในเรื่องของ ระยะทางนะครับจากโรงแป้งมายังลานนะครับการที่ลานนะครับลานนี่คือเบื้องต้นเลยนะครับเป็นคนกำหนดราคาสองก็คือ ต้องดูว่าบริเวณนั้นมีลานเยอะไหมนะครับ การที่มีลานเยอะเนี่ยทำให้เกิดการแข่งขันกันในเรื่องของการรับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นพอมีลานเยอะเนี่ยก็จะทำให้ ลานเนี่ยพยายามที่จะตั้งราคาแข่งกันเพื่อที่จะดึงมันเข้าลานนะครับส่งผลทำให้ราคามีความแตกต่างกันถ้าลานเยอะราคาก็อาจจะถูกนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ใกล้โรงแป้งมากขึ้นเนี่ยราคาก็จะถูกนี่คือปัจจัยแรกนะครับลานเป็นคนกำหนดนะครับ ปัจจัยที่สองโรงแป้งนะครับโรงแป้งเป็นคนกำหนดนะครับซึ่งแน่นอนลานเนี่ยจะอิงกับโรงแป้งนะครับก็คือจากผมจากต้นน้ำนะครับจากจากต้นน้ำก่อนพี่น้องเกษตรกรมาขายที่ลานลานจะอิงกับโรงแป้งเพราะฉะนั้นคนที่กำหนดราคาห่วงโซ่ที่สองก็คือโรงแป้งนะครับ โรงแป้งเขากำหนดราคาก็มีอยู่สองปัจจัยหลักๆนะครับปัจจัยที่หนึ่งก็คือในเรื่องของภาพรวมนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยราคาส่งออกแป้งมันสำปะหลังสูงนะครับเพราะฉะนั้นพอราคาที่เข้าไปขายได้สูงเนี่ยเขาก็พยายามตั้งราคาสูงนะครับในการที่จะแย่งมันจากลานหรือว่าจากพี่น้องเกษตรกรเข้าโรงแป้งนะครับทำให้เกิดการแย่งมันกันของโรงแป้งนะครับ แล้วก็บริเวณพื้นที่ไหนที่มีโรงแป้งเยอะราคาที่พี่น้องเกษตรกรขายได้ก็อาจจะดีนิดหนึ่งเนื่องจากว่าโรงแป้งก็จะแย่งกันซื้อในส่วนของ มันเข้าโรงแป้งนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากโรงแป้งจะดูราคาที่เขาเขาขายได้นะครับก็คืออีกปัจจัยนึงก็คือในเรื่องของ ในช่วงนั้นเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนนะครับตรงนี้เป็นเรื่อง demand supply นะก็คือจะเห็นว่ามันมีขึ้นลงเป็นระยะสั้นอยู่เป็นรอบระยะสั้นนะครับคือช่วงนั้น การที่มันเข้าไปเยอะเนี่ยไปติดคิวอยู่ที่โรงแป้งเยอะโรงแป้งก็ถือโอกาสลงราคามันนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของมันที่เข้าโรงแป้งนะครับก็จะเป็นตัวกำหนดด้วยพอมันเข้าเยอะแล้วรถลานไปติดที่โรงแป้งนานโรงแป้งก็ลงราคานะเพื่อที่จะให้ ลานเนี่ยลงราคาไปด้วยเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรหยุดหยุดขุดไปก่อนชั่วคราวนะครับในช่วงระหว่างมันเยอะนั่นคือห่วงโซ่ที่สองนะครับโรงแป้ง สุดท้ายก็คือห่วงโซ่ที่สามก็คือปลายทางของของ product ของผลิตภัณฑ์มันก็คือในส่วนของผู้ซื้อนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยมันสำปะหลังส่วนใหญ่ เราส่งออกประเทศจีนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นราคาถ้าราคาส่งออกที่ประเทศจีนเนี่ยราคาสูงนะครับโรงแป้งก็จะซื้อมันในราคาที่สูงก็ส่งผลทำให้ลานซื้อมันในราคาที่สูงไปด้วยนะครับซึ่งสุดท้ายก็คือเขาก็เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแป้งมันสำปะหลังหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะครับก็จะเป็นปลายทางนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีห่วงโซ่อยู่สามกลุ่มนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของผู้ซื้อหลักก็คือประเทศที่เราส่งออกก็คือประเทศจีนนะครับสองก็คือโรงแป้งนะครับ สามก็คือในส่วนของลานนะครับลานย่อยที่รับซื้อนะครับก็จะมีสามส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนของการกำหนดราคานะครับซึ่งผมได้เปรียบเทียบให้เห็นแล้วนะครับว่าลานเนี่ย จะกำหนดราคานอกจากจะอิงโรงแป้งแล้วนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าลานต้องอิงโรงแป้งด้วยนะครับพออิงโรงแป้งเป็นหลักก็มีในเรื่องของระยะทางขนส่งแล้วก็บริเวณพื้นที่มีคู่แข่งมากขนาดไหนเช่นเดียวกับโรงแป้งนะครับโรงแป้งก็อิงในส่วนของการส่งออกนะครับถ้าราคาส่งออกดีโรงแป้งก็ซื้อในราคาสูงด้วยแล้วก็ต้องไปดูในส่วนของ พื้นที่นั้นเนี่ยว่าโรงแป้งเนี่ยมีโรงแป้งเยอะไหมเกิดการแข่งขันกันไหมนะครับก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของราคา อาจจะมีการแย่งกันแย่งซื้อมันกันนะครับทำให้ราคาสูงไปด้วยแล้วก็สุดท้ายก็คือในส่วนของประเทศที่เราส่งออกก็คือประเทศจีนนะครับซึ่งคู่แข่งที่สำคัญของ มันสำปะหลังตัวหนึ่งก็คือข้าวโพดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมันเส้นที่เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เนี่ยก็คือถ้าข้าวโพดราคาสูง คนก็จะหันมาใช้มันมากขึ้นนะครับประเทศจีนก็จะหันมาใช้มันมากขึ้นก็จะทำให้ราคามันสูงขึ้นไปด้วยตรงกันข้ามถ้าข้าวโพดราคาต่ำเนี่ยเขาก็จะไปซื้อข้าวโพดแทนมันนะครับนั่นก็จะเป็นในเรื่องของกลไกการตลาดนี่คือให้เห็นภาพรวมในเรื่องของราคามันนะครับไม่รวมปัจจัยเล็กปัจจัยน้อยอื่นๆนะครับอย่างเช่นเวลาเราไปขายมันเปอร์เซ็นต์แป้งไม่มีอย่างเงี้ยก็จะทำให้ราคาต่ำไปด้วยนะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับเป็นภาพรวมนะครับแล้วก็เป็นภาพกว้างให้มองเห็นนะครับเป็นข้อมูลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ